พลิกความรู้สึกใหม่สู่ศูนย์เครื่องเสียงระดับโลก เลือกเครื่องเสียงดีราคาโดนใจ เลือกไป Rocket Sound
ช่วง Car Guide วันนี้นะคะท่านผู้ชมคะน่ายืนอยู่ข้างๆรถ Hummer H3 นะคะซึ่งราคาเนี่ยสะพรึงมากๆค่ะ 5 ล้านเลยทีเดียวนะคะ อยากรู้แล้วว่าเครื่องเสียงข้างในเนี่ยจะสะพรึงขนาดไหน ตามหน้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่คิวขออนุญาตนะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่า รู้สึกดีมากที่หนูมีโอกาสได้มานั่งรถ Hummer
<laughs>
เพราะว่าราคานี่คือเหยียบหลักล้านนะคะท่านผู้ชมอ่ะ
ครับ
เราพูดถึงราคารถแล้วเนี่ย อยากจะทราบราคาเครื่องเสียง
เครื่องเสียงคันนี้เนี่ยเราทำ
ค่ะ ทำมาทั้งหมดเท่าไหร่
2 ล้านบาทครับ
มีอะไรบ้างคะในราคา2 ล้านที่ตกแต่งอยู่ใน Hummer คันนี้ค่ะ
ครับก็เริ่มจากตัว Head Unit นะฮะ จะเป็นของ Pioneer
ขอแค่นี้นะคะ
ครับในตัวนี้เนี่ยสามารถถอดรหัสเสียงที่เป็นระบบ DTS 6.1 Channel ได้นะครับ
สำหรับ6.1ไอถอดรหัสเนี่ย ซึ่งโบน่าตัวโบน่าเองก็ไม่รู้นะคืออะไรคือมันอธิบายนิดนึง
คือ มันจะสร้าง สนามเสียงเนี่ยให้เหมือนกับเราอยู่ในเหตุการณ์จริง
ค่ะ
แล้วก็ ในการรูปแบบการติดตั้งลำโพงเนี่ยเราออกแบบติดตั้งในรูปแบบที่ถูกต้องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะให้เสียงออกมาเนี่ยได้ ในระดับเสียงที่แบบสมจริงมากๆ แล้วในส่วนของด้านท้ายก็จะมี
แล้ว ด้านหลัง เราลงไปดูดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้านั่งข้างหน้าเนี่ยจะมองไม่เห็น
ครับผม ในส่วนของด้านหลังเนี่ยเราออกแบบแบบงานโชว์เลยฮะงานโชว์แบบสุดขั้วเลยนะครับ
ค่ะ เน้นเลยค่ะพี่
ก็จะมีจอกลางนะฮะจอกลางเนี่ยขนาด20
ค่ะ
22 นิ้วนะครับ
2 นิ้ว
แล้วก็จอด้านบนเพดานนะฮะแล้วส่วนด้านท้ายเนี่ยเราออกแบบให้มีลำโพงชุดกลางแหลม
อืม
นะครับ แล้วก็มีซับวูเฟอร์ ตัวนี้จะให้เสียงแบบกระหึ่มแบบ
ขอบคุณ ค่ะ
ดังระดับคอนเสิร์ตย่อยๆเลยฮะ
สุดยอดมากๆถือว่าบูน่าได้รับโอกาสที่ดีมากๆที่ได้มารับชมคันนี้นะคะขอบคุณพี่นุ้ยมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พลิกความรู้สึกใหม่สู่ศูนย์เครื่องเสียงระดับโลก เลือกเครื่องเสียงดีราคาโดนใจ เลือกไป Rocket Sound